ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดิน
สวัสดีครับพบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมกริชพลเดชวิสัยนะครับวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องแม่ลูกคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นความเลวระยำ ของผู้เป็นลูกมากๆเลย ก็คือคุณแม่นะครับคุณแม่ก็คืออาม่าหวยเราคงเคย ได้ยิน ในข่าวแล้วนะครับอาม่าหวยเนี่ย ก็แกก็ไม่สบาย แกก็ป่วย แล้วก็มีลูกสาว ลูกสาวก็จะ พาแกไปถอนเงินลูกสาวนี่ก็ชื่อว่าคุณมาวดี ก็จะพาไปถอนเงินจากบัญชี นะ แล้วก็โอนเข้าบัญชีตัวเองเป็นเงินทั้งหมด24ล้านนะครับ24ล้าน7แสนกว่าบาทก็คือเอาหมดเลยอ่ะ จริงๆ24ล้านเหลือไว้7แสนก็ยังดีไม่หรอกเอาหมดเลย24ล้าน7แสนกว่าบาท นะครับเงินก็เอาไปซื้อกองทุนในนามตัวเองซื้อประกันชีวิต นะแล้วก็เอาบัญชีของตน ซึ่งต่อมาก็มีการฟ้องร้องกันขึ้นโดยทนายอนันตชัยชัยเดชนะครับ เป็นทนายความให้กับอาม่าหวย ก็ฟ้องร้องกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับศาลชั้นต้น ให้เธอติดคุก12 ปี นะครับก็เป็นต่างกรรมต่างวาระวาระละกรรมละ2 ปี6 กรรม6 วาระก็12 ปีศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้ว ทานาง ลูกสาวเนี่ย ก็ อุทธรณ์ สู้ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ย1 พฤศจิกายน 2565 ศาลอาญาพระโขนง ก็ ยืนตามศาลชั้นต้นก็คือติดคุก12 ปีเช่นกัน ก็ยังไม่ยอมนะตอนนี้ก็ฎีกาอยู่แล้วก็ประกันตัว ตอนนี้ประกันตัวออกไปแล้ว ก็คือไม่ยอม ก็บอกกูไม่ผิดหรอกเพราะจริงๆแล้ว อาม่าหวยนะเป็นคนเซ็น เป็นคนเซ็นเบอร์คนเซ็นอะไรนะ เขาไม่ได้ไปปลอมแปลงลายเซ็นไม่ได้ทำอะไรนะแต่ผมว่าทนายอนันตชัยชัยเดชเก่งมาก เก่งมากจริงๆ เพราะจริงๆแล้วผมฟังดูแล้วนะแม่ผมอ่ะ เซ็นโอนเงินให้อ่ะ เซ็นจริงๆอ่ะโอนจริงๆอ่ะ ผมก็เบิกมาผมก็จะไปทำอะไรมันก็เรื่องของผมหรือเปล่า ใช่ไหม มันจะมีสิทธิ์มาเอาคืนได้ยังไง ปรากฏว่าอันนี้เก่งจริงๆนะ ทนายอนันต์ชัยเก่งมากๆก็ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆที่มันไม่เข้าใครออกใคร แล้วมันเงินนะเนาะตั้ง24 ล้านนะ จริงๆ คุณแม่อาม่าฮวยก็แก่แล้วนะก็ไม่รู้จะเอาเงิน24 ล้านไปทำไมนี่เป็นเงินนะไม่ใช่เป็นหลักทรัพย์นะ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวตายแล้ว ก็ต้องเป็น มรดกให้ลูกหลานอยู่เช่นกันหรืออาจมีลูกหลายคนก็ไม่รู้ กรณีนี้ก็เป็นคดีตัวอย่าง แล้วมันก็ติดคุกนะ มันไม่ใช่ว่า จะไปโกงกันง่ายๆ คิดเหมือนง่ายติดคุกไปมันไม่คุ้มนะแล้วเงินก็ต้องคืนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ก็คงจะต้องยึดคืนแล้วมันหมดไปยังก็ไม่รู้เอาไปอยู่ตรงไหนแต่ยังไม่หมดหรอกเพราะไปซื้อ กองทุน ไปซื้อประกันอะไรอย่างเงี้ยก็คงยังหรอกเพราะว่าพอศาลตัดสินคงถึงขั้นฎีกาแล้วมันก็จะไปเล่นทางแพ่งอีกทีหนึ่งผมก็เชื่อมือทนายอนันตชัยชัยเดช ครับเรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้น อันนี้มันก็แค่ หลอกล่อเอาเงินแม่มีลูกฆ่าแม่ ลูก แทงแม่ตาย ลูกยิงพ่อตาย แล้วก็มีพ่อยิงลูกตายอะไรก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว เพราะมันก็ไม่มีอะไรตัดสินแน่นอนหรอกครับการเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ บางครั้ง มันก็มีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นได้แล้วแต่ครอบครัวไหนจะซวยครอบครัวไหนจะโชคดี ก็เท่านั้นเองยิ่งครอบครัวที่มีเงินเยอะๆเงินมากๆแล้วก็มีลูกหลายคนก็จะมีปัญหากันในเรื่องมรดกรักคนนู้นมากกว่าคนนี้รักคนนี้มากกว่าคนนั้น นั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าคนธรรมดาอย่างพวกเรา ที่ไม่ค่อยมีเงินแต่บางคนคนฟังอาจจะมีเงินครับอย่างพวกผม ก็อาจจะไม่มีปัญหาแบบนี้ครับนั่นก็คือเรื่องราวที่อยากจะบอก ทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาให้เครดิตทนายอนันตชัยชัยเดชหน่อยว่าชนะสองศาลแล้วเดี๋ยวรอฎีกาเดี๋ยวว่าจะไงจะเกิดขึ้นท่านที่ต้องการจะสนับสนุนช่องผมนะครับก็มาช่วยกันซื้อ กระถางครับ กระถาง handmade นะครับ กระถาง handmade เป็นกระถางแคนตัส ครับ เซตหนึ่งมี3ใบ 490 บาทค่าส่งฟรี อันนี้เป็นงาน freehand handmade ก็ freehand ใช้ประดิษฐ์ประดอย วันหนึ่งทำได้ไม่เกิน3ใบ นะครับ ชุดหนึ่ง490 3ใบ ถ้าเกิดใบเดียวก็190 บาท เข้าไปดูในเพจ กระถาง handmade อาณาจักรแคนซัสนะครับ แล้วอันนี้ก็คือกล้วยตาก บางกระทุ่มซึ่งเป็นแบรนด์ของผมเอง มากินการ by กิจพลเดชวิสัย 5 แพ็ค200 บาท นะครับ ก็เข้ามา สั่งจองใน Facebook กิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัยสำหรับสายมูเตลูนะครับ ก็มาร่วมสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากันที่พิษณุโลกครับวัดราชบูรณะบริจาค 1,000 จะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐาน สำหรับท่านที่ต้องการพระนางพญาสยาม ก็มาเช่าได้นะครับ199 บาท ครูบาบุญล้อมกับอาจารย์จ้ำศรีบูรพาเป็นผู้ปลุกเสกหม่อมหลวงวันชัยนวรัตน์ เป็นประธานในพิธี inbox เข้ามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับผู้ซึ่ง เข้ามาติดตามชม ในช่องกริชโพสต์ชาแนล ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน